สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องมินยูสค่ะเป็นประจำเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมินมีรถสวยๆจะมาให้ดูนะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเพิ่งเข้าเมื่อวานเนาะคันนี้เพิ่งทำความสะอาดเลยนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถปี สิบสี่ นะ Mitsubishi Pajero สองจุดห้า จี ที นะคะ คันนี้จะเป็นขับ สอง นะ รถบ้านแท้ๆ มือเดียวป้ายแดง ไมล์น้อยๆ สวยๆ สภาพร้อยเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ
ในส่วนของตัวรถนะคะก็จะได้เป็นตัวรถสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะ ไฟหน้าของคันนี้นะคะจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วนะคะ และจะมีที่ฉีดน้ำตาไฟมาให้ด้วยเนาะ เป็นที่ฉีดล้างตาไฟนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกให้พร้อมและหน้ากระจังหน้าเป็นหน้าพนมนะ สวยๆเลยโครเมียมนะคะ ต้องบอกเลยนะว่ารถเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของซุ้มล้อกันต่อเลย ในส่วนของยางคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นยางของยี่ห้อกู๊ดเยียร์นะคะ และคันนี้เนาะได้แม็กอัลลอยเดิมๆโรงงานนะคะ เป็นขอบ สิบเจ็ด นะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีบันไดข้างมาให้ด้วยเนาะ และตัวนี้นะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวให้เลยนะเรามาดูกันต่อในส่วนของกระจกตัวรถนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าได้ฟิล์ม หกสิบ นะคะ และจะมีคิ้วกันสาดมาให้พร้อมเนาะ มือจับประตูเป็นโครเมียมทุกบานนะคะ เรามาดูภายในที่นั่งคนขับกันเลย ภายในคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นสีครีมตัดกับสีดำนะคะ สีครีมออกเบจๆนะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าเนาะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะได้ภายในสวยๆแบบนี้เลย ไฟของภายในรถนะคะ ต้องบอกเลยยังใช้งานได้ดีทุกดวงนะ ติดทุกดวงนะคะ ไม่มีหลอดขาด ในส่วนของหน้าจอฟังก์ชันนะคะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะ เดี๋ยวมินทำการสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ มีมือเดียวนะคะ ทุกคนทุลักทุเลนิดนึงนะ ต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังหารถขับสองอยู่แนะนำรถคันนี้เลยนะรถคันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Pajero สองจุดห้า จี ที ปี สิบสี่ นะคะ ไม่ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะ ต้องบอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เอง ได้มาปุ๊บน้องมินถ่ายให้เลยนะคะ เป็นกุญแจบิดหมุนนะคะ ตัวนี้นะ จะได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันให้ละเอียดนะ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละจุดเนาะอ่าเดี๋ยวนี่มาดูสติกเกอร์กันเลย เดิมๆโรงงานนะคะ ซื้อรถกับมินคือเดิมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ทาดา ต้องบอกเลยว่าภายในยังใหม่เอี่ยมและกริบมากนะทุกคน คันนี้นะคะก็จะมีที่พักแขนมาให้ด้วยนะ พร้อมช่องใส่แก้วเยติสองอันเลยอ่าได้เบาะหนังสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยในส่วนของเบาะนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆเนาะ แล้วก็จะมีจอทีวีมาให้นะคะ พร้อมแอร์ แอร์หลังนะคะ คันนี้มีแอร์หลังแอร์บนฝ้าด้วยเนาะ นี่ได้รถสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของลูกค้าที่สนใจเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ พิกัดเต็นท์มินก็จะอยู่ที่ซอยเสรีไทย เจ็ดสิบสี่ แยกมีนบุรีนะคะ อยู่ติดกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์เลย เป็นเต็นท์แรกหน้าปากซอยเลยนะคะ มาง่ายๆเนาะ หรือถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ สามารถโทรมาถามทางมินได้ตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังรถคันนี้ก็ต้องบอกเลย Pajero ทรงสปอร์ตเลยนะคะ คันนี้อ่าได้ไฟ แอล อี ดี เป็นไฟท้ายสวยๆนะคะ ในส่วนของกระจกด้านหลังนะคะ ก็จะมีตัวไล่ฝ้ามาให้เนาะคันนี้ ครบเครื่องต้องบอกงี้เลยอ่าไฟเดิมๆนะคะ ไม่มีแตกชำรุดนะ Pajero สปอร์ตโลโก้อยู่เดิมนะคะ ในส่วนของยางอะไหล่ก็อยู่ที่เดิมเดิมๆเลย อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยนะนี่ อันนี้นะคะจะเป็นเซ็นเซอร์นะ ต้องบอกเลยคันนี้มีเซ็นเซอร์มาพร้อมกับกล้องมองหลังเลยนะคะ ครบเครื่องจริงๆเนาะ คันนี้นะคะถือว่าเป็นรถปี สิบสี่ ที่ไม่เก่าเลยนะ และไม่แสนกว่าเนาะ น้อยๆเลย นี่เรามาดูกันต่อในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะ ต้องบอกเลยเนาะว่าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ใช้ภายในครอบครัวหรือว่าไปไหนต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ ก็สามารถขนของเยอะได้นะ เพราะว่าด้านหลังนะคะ มันสามารถพับได้นะคะ ด้านหลังเบาะสามารถพับได้เพื่อใช้เก็บของอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เรามาเช็คหัวน็อตกันเลย ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ก็ไม่เคยไขอยู่เดิมๆทุกตัวนะคะ อ่า มิดอาร์คเรียงสวยนะ มินต้องบอกเลยนะคะว่าที่เต็นท์ของมินนั้นมีบริการไฟแนนซ์ทุกธนาคารนะคะ หรือว่าลูกค้าคนไหนนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะ และไม่สะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์ที่เต็นท์นะคะ มินก็จะมีบริการส่งไฟแนนซ์ไปถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะ เป็นบริการให้ฟรีจากทางเต็นท์นะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะ เรามาดูกันต่อในส่วนของยางล้อหลังเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะว่ารถคันนี้นะคะ ได้ยางเป็นของกู๊ดเยียร์ทั้งสี่ล้อเลยนะ แล้วก็ได้แม็กเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กเดิมโรงงานเนาะ อ่า ในส่วนของบันไดยังอยู่ดีนะคะ ในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เรามาชมกันต่อเลยนะ ที่แผงประตูนะคะ ต้องบอกเลยว่ามีที่ใส่ของนะ และก็สะอาดมากจริงๆนะคะ รถคันนี้นะคะลำโพงยังดังดีทุกดอกนะคะ นี่เลยได้เบาะใหม่ๆนะคะ เบาะฟูมากเนาะ ด้านหลังนะคะจะมีที่นั่งเนาะ เบาะด้านหลังแทบไม่เคยใช้งานเลยนะทุกคน นี่เลยมาดูกันต่อในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารข้างคนขับนะคะ อ่าเปิดมาก็จะเจอประตูเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย ลิ้นชักนะคะยังใช้งานได้ปกตินะ ฝาไม่หลุดนะคะ อ่า คอนโซลของเขานะคะก็จะตัดแต่งโครเมียมมานิดนึงนะคะ ในส่วนของเบาะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ อ่าอยู่เดิมๆเลยนะคะ ซอกประตู รอยแต้มสีเดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรมาหามินตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ เป็นเบอร์ส่วนตัวต่อสายตรงถึงมินเลย อ่ามาดูกันต่อในส่วนของล้อหน้านะคะอ่ายางกู๊ดเยียร์นะคะ แม็กเดิมโรงงานนะคะ คัสซีสวยๆเลยคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะคะ รถคันนี้นะคะก็จะได้เครื่องเป็นเครื่องของ ดี ไอ ดี นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหัวน็อตกันก่อนเลยนะ เดิมๆนะคะคันนี้ต้องบอกเลยอ่าถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ก็ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะ นี่เลย ถ่ายใกล้ๆแบบนี้เลย ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ก็อยู่เดิมๆนะ นี่ มอกนะคะ อันนี้ รถคันนี้นะคะเป็นรถ Mitsubishi Pajero สองจุดห้า GT ขับ สอง ปี สิบสี่ นะคะ ราคาคันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ต้องบอกเลยว่าราคาเร้าใจมากเนาะสำหรับรถบ้านมือเดียวคันนี้นะ ใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ